ขอนอบน้อมคุณพระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์ และขอเจริญพรศรัทธาญาติโยม ผู้มีบุญผู้มีกุศลทุกทุกท่าน ณ โอกาสบัดนี้ เป็นเวลา ที่เหมาะสมกับการประพฤติปฏิบัติธรรม เมื่อเราชำระล้างร่างกาย ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เข้ามาสู่ลานธรรม เมื่อเราเข้ามาถึงเรียบร้อย เราก็ได้มีการ สวดมนต์ ภาวนา ขอให้ทุกท่าน ได้ทำความสงบกายสงบใจ นั่ง ตัวตรงๆ อย่าเอียงซ้าย อย่าเอียงขวา อย่าให้กิเลส อย่าให้ความง่วงเหงาเหานอน มันทับถมเรา หากว่าเรายังเป็นทาสของกิเลส เราทำสมาธิ เรานั่งสมาธิ เราก็ง่วงเหงาเหานอน เราต้องทำความรู้สึกอยู่กายในกาย อย่าตกเป็นทาสของกิเลส เพราะว่าเราเป็นทาสของกิเลสมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ เราเกิดมาเป็นร้อยๆ เป็นพันๆชาติ เป็นแสนๆชาติ ล้านๆชาติ เป็นทาสของกิเลส ในเมื่อเราเกิดมาชาตินี้ เราได้รู้ จากการทำคุณงามความดี รู้จักการสร้างบุญสร้างกุศล เราท่านทั้งหลายจงรีบทำ ในเมื่อเรามาถึงลานธรรมแล้ว เราก็ จงพากันตั้งจิตตั้งใจ ให้เรานั้นมีความเพียร ในการประพฤติปฏิบัติธรรม เราได้เสียสละเวลา ได้ออกจากวัด ได้มาสู่สถานที่นี้ หลายคนเชื่อว่า ต้องสละบ้านสละเรือนมา เพื่ออะไร เพื่อแสวงหาบุญ เพื่อแสวงหาความสงบ แสวงหาความสงบในจิตในใจ เราท่านทั้งหลาย เมื่อเรามาถึงที่นี้แล้ว ให้เรานั้นทำความสำรวมกาย สังรวมใจ ให้ทำความรู้สึก เฉพาะอยู่ในจิตในใจอยู่ในตัวเรา เราอย่าส่งจิตออกนอกเด็ดขาด หากว่าเราส่งจิตออกนอก เราก็ดึงสตินั้นกลับมา ให้เราดึงกลับมา หากว่ามันส่งออกนอก เราก็หายใจเข้า พุทหายใจออกโธ หรือสัมมาอรหัง หรือจะนึกลมหายใจเข้าออกก็ได้ ให้ทำสังรวมกาย สำรวมวาจาและใจ เราอย่าพูดอย่าคุยกัน เพราะว่าหากว่าเราพูดคุยกัน ก็จะเป็นการรบกวน คนที่มาประพฤติปฏิบัติ รบกวนเพื่อน บางคนก็ตั้งจิตตั้งใจในการประพฤติปฏิบัติ หากว่าเรารบกวนเพื่อนก็จะเป็นบาปต่อเรา เพราะฉะนั้นวันนี้ให้เราทำความเพียรไปเรื่อยๆ จนกว่าได้เสียงระฆังดัง ให้เราทำความเพียรอยู่ในจิตในใจและทำความรู้สึกในตัวเรา บางคนนั้นทำสมาธิ ได้ฟังเสียงเทศน์ ได้ฟังเสียงบรรยายไป จิตใจก็น้อมไปในธรรม บางคนก็รู้สึกอึดอัด รู้สึกกระวนกระวาย ในตัวในจิตในใจ ให้เราอดทน ให้เราสู้กับกิเลสตัณหา บางคนมาประพฤติปฏิบัติอย่างนี้ มันก็คิดอย่างนู้นคิดอย่างนี้ มันเป็นธรรมดา เพราะว่าตอนนี้เรากำลังสู้กับกิเลส ตอนนี้เรากำลังสู้กับพยามาร ไม่มีใครหรอกที่ไม่เป็นทุกข์ เมื่อเราเป็นทุกข์เราก็กำหนดรู้ว่าตอนนี้เราทุกข์ ตอนนี้เรากำลังอึดอัด ตอนนี้กำลังง่วงเหงาหานอน ให้เราพิจารณาอย่างนี้ เมื่อเราพ้นสภาวะทุกข์ตัวนี้ไปเรียบร้อย ปีติ ความสุขก็จะเกิดขึ้นอยู่ในกายในจิตในใจของเรา ตอนนี้เรากำลังสู้กับมัน บางคนตั้งจิตตั้งใจ จะมาภาวนาให้เต็มที่ แต่มันก็เกิดเรื่องอย่างนู้นอย่างนี้ขึ้นในวัดบ้างในครอบครัวบ้าง อันนี้แหละพยามาร เขาเรียกว่าพยามาร มันเป็นมารที่เบียดเบียนให้เรา ไม่ประพฤติไม่ปฏิบัติธรรม มันทำให้จิตใจของเรานั้นห่างเหินจากศีลจากธรรม ในเมื่อเรารู้ เราก็ ละเชีย เขาจะเป็นอะไร เขาจะตายลงในวันนี้ หรือว่าตัวของเราจะตายในตอนนี้ เราก็อย่ายอมกิเลส หากว่าเรายอมกิเลส เราก็จะเป็นทาสของมันอย่างนี้ เราท่านทั้งหลายเคยเป็นไหมที่ นั่งนั่งกันอยู่เนี่ย เป็นไหม ที่ว่าหากว่าเราประพฤติปฏิบัติธรรมนะ มันจะ มีสิ่งที่มาเกาะกวนจิตใจของเรา ญาติพี่น้อง ป่วยบ้าง ตายบ้าง เนี่ย มันเป็นธรรมดานะ ให้เรากำหนดรู้ เขาจะตายก็ให้เขาตาย ให้เราเนี่ยประพฤติปฏิบัติธรรมเสียก่อน คนอื่น เขาก็แค่ เป็นเพียงแค่ภายนอก แต่ใจของเราตัวของเราเนี่ย เราอะยังมีเป็นทาสของกิเลสอยู่หรือเปล่า เราลองถามใจตัวเองว่าตอนนี้ขณะนี้ เรายังตกเป็นทาสของกิเลสอยู่หรือเปล่า หากว่าเรายังเป็นทาสของกิเลส เราก็จงบำเพ็ญ เร่งความเพียรเข้า ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างไว้เสียก่อน ตอนนี้ขณะนี้เรากำลังประพฤติปฏิบัติธรรม คนอื่น พี่น้องเขาจะเป็นอะไรก็ช่างของเขา ตอนนี้เราถามตัวเองบ้าง เคยถามตัวเองบ้างหรือเปล่า ตอนนี้เราละอะไรบ้าง ละความโกรธ ความโลภ ความหลงได้หรือเปล่า ตอนนี้จิตใจของเราเป็นสมาธิบ้างหรือเปล่า เนี่ยเราถามตัวเองอย่างนี้นะ เมื่อเราถามตัวเองได้แล้ว จิตใจ ของเราก็เริ่ม รู้ในธรรม เริ่มรู้ใน ความเกิด ความแก่ ความเจ็บ และความตาย เพราะอะไร เพราะว่าสรรพสิ่งในโลกใบนี้เกิดขึ้นมา ไม่มีอะไรที่ถาวร เกิดขึ้นมาแล้ว ก็ต้องดับสูญเป็นธรรมดา แล้วเราจะเอาอะไรกับชีวิต แล้วเราจะเอาอะไรกับคนรอบข้าง หรือว่าเราอยากจะเป็นทาสของกิเลสอย่างนี้ต่อไป อยากจะเป็นอีกหรือ เกิดมาก็ตาย เกิดมาก็เป็นทุกข์ เมื่อเรารู้อย่างนี้เราจะเอาอะไรอีก หรือว่าจะวนเวียนไปอย่างนี้ซ้ำๆซากๆเราไม่รู้จักพอ เราอยากจะเป็นทุกข์อีกหรือ ครูบาอาจารย์ ท่านประพฤติปฏิบัติให้รู้ให้เห็น ชี้แนะแนวทางให้เราแล้ว เราก็เดินตาม ทางของท่าน ครูบาอาจารย์ ท่านชี้แนะแนวทาง เปรียบเสมอเหมือน คนจุดไฟในที่มืด เปรียบเสมอเหมือน หงายของที่คว่ำ นี่แหละ ครูบาอาจารย์ ท่านชี้แนะแนวทางให้เราแล้ว หากคนไหนนำไปเอาไปประพฤติปฏิบัติ คนนั้นก็จะเห็นแสงสว่าง ก็จะไม่ตกเป็นทาสของกิเลส เพราะว่ากิเลสนั้นมันสะสมมาเป็นร้อยๆภพชาติ พันชาติ ให้เราทำความรู้ว่า สิ่งบนโลกใบนี้ ไม่มีอะไรถาวร สิ่งบนโลกใบนี้ มันเป็นของปลอม แล้วเราจะเอาอะไรล่ะ คนรอบข้าง พี่น้อง ญาติ แม้กระทั่งร่างกายของเรา ก็ดับสูญนะ ตายกันหมด ยังไม่พูดถึงเงินทอง ยังไม่พูดถึงข้าวของ ที่อยู่อาศัยของเรา มันเป็นของปลอมกันหมด หากว่าเราปล่อยตัวนี้ได้ วางตัวนี้ได้ เราก็จะเป็นผู้ที่หลุดพ้นจากกิเลสและตัณหา นี่นะ ให้เราทำความรู้อันนี้ไว้ให้เยอะๆ หากว่าเราไม่ทำความรู้ไว้ในสิ่งตัวนี้นะ ก็จะเป็นทาสของกิเลสอย่างนี้ต่อไป ก็จะเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยไม่รู้กี่ภพไม่รู้กี่ชาติ หากเราอยากจะพ้นทุกข์ ไม่อยากจะเป็นทาสของกิเลส สิ่งที่ไหนควรละก็ละ สิ่งไหนควรปล่อยวางก็ปล่อยวาง อยากให้เราท่านทั้งหลายนั้น เป็นผู้ มั่นคงในศีลในธรรม มั่นคงในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า อะไรมันเป็นบาป อะไรมันเป็นบุญ เราก็รู้ แต่ทำไมบางคนบางท่านนี้ รู้ทั้งที่รู้ว่าเป็นบาป ก็ยังทำ มันเป็นธรรมดาตัวนี้ มันเป็นของปุถุชน มันเป็นของคนที่มีกิเลส หากว่ายังมีกิเลส ยังเป็นปุถุชน ก็สามารถทำความที่ไม่ดีได้ ทำความชั่วได้ แต่ไม่เป็นไร ในเมื่อเรารู้แล้ว เราก็จงละ ในเมื่อเรารู้แล้ว เราก็จงเลิก เพื่อให้ชีวิตของเรานั้น ไม่ตกเป็นทาสของกิเลสอีกต่อไป ครูบาอาจารย์ เคยแนะนำสั่งสอน ให้เรานั้น มีศีล มีปัญญา ให้เรานั้นรักษาศีล ให้เรานั้นหมั่นให้ทาน และสวดมนต์เจริญภาวนา ก็เพื่ออันนี้แหละ เพื่อให้เราเนี่ย พ้นจากบ่วงของกิเลส พ้นจากบ่วงของมาร ไม่มีใคร ที่อยากจะเป็นทาสของมาร แต่มันก็ต้องจำใจ เพราะว่ามารนั้นน่ะ มันอยู่กับเราไม่รู้จักแสนชาติล้านชาติ แต่พอเราเกิดมาชาตินี้เราพบกับพระพุทธศาสนา พญามารตัวนี้นะมันเกาะเราไหม แต่พอเรามาพบอย่างนี้มันปล่อยไม่ได้ง่ายๆนะ มันปล่อยจากเราไม่ได้ง่ายๆเราก็ปล่อยจากมัน ไม่ได้ง่ายๆเพราะว่า มันมีความคุ้นเคยกับพญามารมันมีความคุ้นเคยกับสิ่งที่ เราเคยทำมาแต่อดีตชาติเห็นไหม เมื่อเรารู้อย่างนี้นะ ไม่เป็นไร สิ่งที่ไหนเป็นชั่วที่ร้ายแรง เราก็อย่าทำ เช่นว่าการขโมยการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเราก็อย่าไปทำมัน เราละได้เราละเราเลิกได้เราเลิก เราหันหน้าเข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรมเอาตนออกจากกิเลสตัณหา เนี่ย ให้เราทำความรู้อย่างนี้ ครูบาอาจารย์ เคยสั่งสอนไว้ ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำแนวทางไว้เราก็เอาไปประพฤติปฏิบัติ นี่แหละ หากว่าเราอยากรู้ เราก็จงหันหน้าเข้าประพฤติปฏิบัติธรรม ที่เรามานั่งกันอยู่นี่นะ นั่งกันหัวดำๆหัว โกนบ้างไม่โกนบ้าง เป็นทาสของกิเลสทั้งนั้นนะ เป็นทาสของกิเลสทั้งนั้นนะ ไม่มีใครที่ไม่มีกิเลส จะนุ่งเหลือง จะห่มขาว เนี่ยจะโกนผมไม่โกนผมอ่ะ นั่งกันอยู่เนี่ยกิเลสทั้งนั้นน่ะ เพราะอะไร เพราะเราน่ะกำลังฝึกกำลังขัดเกลา กำลังฝึกกำลังขัดเกลากิเลสอยู่ตอนนี้น่ะตอนที่เนี่ยนั่ง หัวสับประงกเนี่ยนั่ง มันเป็นธาตุของกิเลสนั่นนี่ เนี่ยบางคนก็นั่งตัวตรงบางคนก็ สับประงกเนี่ย มันเป็นธรรมดาเพราะอะไรเพราะเรากำลังฝึกกำลังปฏิบัติ หากว่าเราฝึกได้ปฏิบัติได้แล้ว มันก็หลุดพ้น เหมือนพระพุทธเจ้า เหมือนครูบาอาจารย์หลุดพ้นแล้วไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก มันเป็นธรรมดานะที่เรายังมีกิเลสนะเพราะว่าตอนนี้ เราเป็นผู้ฝึกหัด เนี่ยนั่งสับประงกเนี่ยโตตรงๆหน่อย เนี่ยนั่นดูครูบาอาจารย์ที่ท่านนั่งโตตรงๆ เนี่ยจิตใจ มันต้องเข้มแข็งในอาจในศีลในธรรม เนี่ยเมื่อเรารู้ว่าตอนนี้เรากำลังเป็นทาสของกิเลส เราก็สู้กับมัน สู้กับมันบางคนนี่จนตายนะสู้กับกิเลส ไม่ธรรมดานะ เพราะว่าชีวิตต้องเดิมพันด้วยกิเลส กิเลสต้องเดิมพันด้วยชีวิตเหมือนพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าบอกว่า ตรัสไว้ว่าหากว่าเรา ไม่ตรัสรู้ หากว่าเราไม่บรรลุในวันนี้ ถึงแม้เราจะ เนื้อหนังเนี่ยจะเหือดแห้ง จะตายไปในวันนี้ก็ไม่ลุกนะ พูดง่ายๆคือจะตายนะ หากว่าไม่บรรลุนะ ถึงแม้จะตายก็ไม่ลุกจากอาสนะ จากไม่ลุกจากบัลลังก์ เนี่ยถึงขนาดนี้นะ ธรรมะนะถึงขนาดนี้นะถึงจะ พ้นจากธาตุของกิเลสนะ ไอเรามานั่งหัว สับประงกหรือว่าตรงบ้างไม่ตรงบ้าง นี่เป็นธรรมดา ให้เราทำความรู้จักกับกิเลสแล้ว เนี่ย บางคนนะโอ้น้อยใจนะ น้อยใจกับตัวเองว่า ผมอะทำสมาธิไม่เห็นสงบสักที ทำสมาธิแล้ว ยังมีความง่วงเหงาหาวนอน เป็นเหมือนกันทุกคน เพราะว่าตอนนี้เรากำลัง ประพฤติปฏิบัติ กำลังขัดเกลากิเลสนะ เป็นกันหมดทุกคน เพราะเรายังไม่มีแสงสว่าง เรายังไม่รู้ เมื่อเรารู้แล้วนะ เห็นไหมครูบาอาจารย์นั่งอยู่ตรงหน้าเนี่ย เมื่อเรารู้แล้วนะ ไม่เห็นสับประงกสักองค์เลย เพราะอะไร เพราะท่านรู้แล้ว นู่นนู่นนู่นอยู่ข้างหลังนู่น หลับก็มีนะ นะเป็นธรรมดา ตัวกับผมเองก็เคยเป็น การที่เรานั่งสมาธิ การที่เราเดินจงกรมภาวนาเป็นกันทุกคน เพราะว่าเรายังไม่รู้ แสงสว่างธรรมวินัยยังไม่เกิดกับเรา เนี่ย ครูบาอาจารย์เนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ย นั่งตัวตรง ท่านรู้แล้ว ท่านเห็นแล้ว ท่านก็เลยทำความรู้สึกกับกายกับใจของท่าน พระลูกพระหลาน พระหนุ่มเณรน้อย หรือว่าศรัทธาญาติโยมกำลังประพฤติกำลังปฏิบัติ กำลังขัดเกลากิเลสออกจากจิตจากใจ มันเป็นธรรมดานะ อย่าน้อยใจเลย ว่าผมอะ บวชมาแล้ว นั่งสมาธิไม่สงบสักที นี่สึกออกไปทำงานดีกว่าหาเงินหาคำอย่าคิดอย่างนั้นเลย หากว่าเราออกไปเราก็จะเป็นทาสของกิเลสอยู่เหมือนเดิม ยังไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตยังดื่มเหล้าเมาสุรายังผิดลูกผิดเมีย กามตัณหาน่ะ เนี่ย หากว่าเราอยู่ในผ้าเหลืองประพฤติปฏิบัติตามธรรมวินัย ก็จะหลุดพ้นจากกิเลสนะ หากว่าเราอยู่แล้ว เราก็ ประพฤติปฏิบัติธรรม ให้รู้ในธรรมะพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้า ท่านสอนอะไร เราศึกษา เนี่ย ต้องศึกษาและต้องนำไปปฏิบัตินะ ถึงจะได้เห็นผลนะ ไม่นั้นไม่เห็นผลนะ การประพฤติธรรมนะ ธรรมะของพระพุทธเจ้า ก็เปรียบเสมอเหมือน มี3อย่าง ขั้นแรก เราก็ต้องเรียน ต้องศึกษาอ่าน ขั้นที่2 เราต้อง นำไปประพฤติปฏิบัติ เอาไปประพฤติปฏิบัติแล้วก็จะเห็นผล เมื่อเห็นผลก็อ๋อ ก็จะร้องอ๋อเลยนะทีนี้ว่า นี่คือความจริง นี่ความจริงที่มันเกิดขึ้นในจิตในใจ นี่ความจริงที่มันเป็นธรรมะจริงๆ นี่แหละ ครูบาอาจารย์ถึงบอกว่า ให้ประพฤติ ให้ปฏิบัติ เรียน ตอนนี้เรียน ตอนไหนเรียนเราเรียน ตอนไหนเราปฏิบัติ เราปฏิบัติ เราทำอย่างเนี้ย มันก็จะเห็นผลนะ เนี่ยบางคนบางท่านเนี่ย โอ้ ความสงบอย่างนี้นี่เอง ความสงบมันเป็นอย่างนี้ เนี่ย นั่งแล้ว ดับทุกสิ่ง ดับทุกอย่าง ดับแม้กระทั่งเสียงรอบข้างไม่ได้ยิน เมื่อจิตเราเป็นสมาธินะ เสียงรอบข้างไม่ได้ยิน เสียงที่มากระทบไม่ได้ยินนะ ที่เขาว่าปิดหู ปิดตา ปิดปาก ปิดปาก ปิดหู ปิดตา เนี่ย ครั้งแรก เราก็ปิดปาก ปิดปากคือไม่พูด ทำความสงบ นี่นะ คือปิดปากนะ ปิดตา คือหลับตาเข้า รู้กายในกาย รู้ใจในใจ นี่ปิดทั้ง ปิดตา ปิด ปากแล้วนะ เมื่อเราปิดหู ทีนี้นะ ถ้าเราปิดหูได้นะ สุดยอดนะ คือจิตใจของเรานั้นมันสงบ ใจของเรานั้นมันเป็นสมาธิ ถึงแล้วเขาเรียกว่าปิดหู ไม่ใช่เอามือปิดนะ คือปิดด้วย สมาธิ ปิดด้วยปัญญา เสียงมากระทบนี่ไม่รู้ เนี่ยใครปิดหูได้เนี่ย มีไหมที่ผมพูดไปแล้วไม่ได้ยินเนี่ย แสดงว่าจิตของเรากำลังเป็นสมาธิตอนนี้นะจิตเราเป็นสมาธิ ปิดปากเรียบร้อยแล้วปิดตาเรียบร้อยแล้ว เราก็ปิดหู คือจิต รวมเป็นหนึ่งแล้วตอนนี้นะ บางคนบางท่านนี้รู้สึกว่า ตัวนี้ขยาย ตัวนี้ใหญ่ ตัวนี้เก่ง เนี่ยเขาเรียกว่าปิติ ปิตินะ ให้เราทำความรู้สึก ในตัว ให้เรารู้สึกในกายตอนนี้ ถึงขั้นปิดหูแล้ว สุดยอดขั้นสุดยอด แล้วก็ยังมีขั้นต่อไปอีกนะ ไม่ใช่แค่นี้นะ จนสุดท้ายเอาตัว ถอนออกจากกิเลส ถอนออกจากตัณหา เนี่ย เมื่อเราทำได้อย่างนี้ การที่เรากลับมาเกิดนะ ก็จะไม่มีอีกแล้วหากว่าเราถอนออกจากกิเลสตัณหาได้การที่เวียนว่ายตายเกิดจะไม่มี เมื่อเราละได้สิ่งนี้ ไม่มีอีกแล้ว การที่ยังมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายไม่มี ในเมื่อเราพ้นจากกิเลสตัณหาเกิดปัญญาทางศีลทางธรรมแล้ว คำว่าเสียใจ คำว่าดีใจ นี่ไม่มี มีแต่ปิติสุข ที่มันเกิดขึ้นอยู่ในใจ มีใครเป็นบ้างไหมตอนนี้ เนี่ย เราทำความรู้สึกอย่างนี้นะ ก็วันนี้ก็สมควรแก่เวลาเนาะ ครูบาอาจารย์ ก็ให้ทำความสงบต่อไปหรือว่าศรัทธาญาติโยมก็ทำความสงบต่อไปจนระฆังดังนะ